ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับนี่พวกผม kongtab คงเช่นเคยนะครับวันนี้ผมมาอยู่ในเกม Dash Blade นี่เองนะครับซึ่งเป็น map ของคนไทย 100% เลยนะครับซึ่งจะเป็นเกมแนว Survival แบบ 1v1 หรือว่าเป็นเกมแนว Survival แบบ Battle Royale ก็ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นการรวมกันเนาะแต่ว่ามันจะเป็นการต่อสู้แบบ 1v1 นี่เองนะคืออย่างที่ท่านผู้ชมเห็นไปใน footage ต้นคลิปนะครับมันจะเป็นเหมือนการประชันกันระหว่างดาบนะมันเหมือนเอาดาบมาฟันกันอย่างเงี้ย เนี่ยเห็นไหมครับ มันจะเร็วขึ้นเรื่อยๆเลย คือเราต้องใช้ประสาทสัมผัสมากอะไรเงี้ย และนอกจากนี้นะครับ เกมนี้ยังมีส่วนของ power ด้วยเนาะ แต่ผมขอบอกก่อนนะครับว่าเกมในตอนนี้ยังอยู่ในช่วงระบบ test หรือว่าคือระบบอะไรต่างๆเนี่ยมันยังไม่สมบูรณ์ดี 100%นะครับ เกมมันอาจจะดูมีอะไรผิดแปลกไปก็ไม่ต้องไปตกใจมันนะครับ เพราะว่ามันยังเป็นเกมในระบบ test อยู่เนาะ ตอนนี้ก็น่าจะยังไม่ได้เปิดให้คนสาธารณะทั่วไปเล่นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูส่วนของ ability ดีกว่านะครับ ability นี่เป็น ability super speed นะครับ แต่ละ ability เนี่ยก็จะมีราคาของมันเนาะ ซึ่งตอนที่ผมซื้อมาในตอน test เนี่ยแต่ละอย่างนี่ราคาศูนย์หมดเลยนะครับ super speed เนี่ยมันก็คือจะเป็นการใช้แล้ววิ่งเร็วขึ้นนะครับ ส่วน freeze เนี่ยคือเวลาเราตีคู่แข่งจะแข็งไปเลยนะครับ freeze นี่ผมใช้ไปแล้วลองใช้ skill เลือดหน่อยนะ ถ้าจะไม่ผิดว่า skill เลือดเนี่ยมันจะเป็น skill แบบไม่ต้องกดใช้นะครับ มันใช้งานแบบเองแบบปกติเลยนะ skill นี้เหมือนจะมีโอกาสที่ นี่โอ้โหผมขอประชันกับคนนี้ก่อน เนี่ยมันบางทีก็จะมีคนมาแจมนะ พอฆ่าได้เราก็จะได้ coin แบบนี้นะครับ holy shit คนนี้โคตรเร็วเลยอะไรเนี่ย ยังไม่ทันได้รีวิว skill เลยนะครับ skill นี้เหมือนถ้าผมจะไม่ผิดถ้าเกิดมีการฆ่าหรือการ kill อะไรมาเนี่ย skill นี้มันจะมีโอกาสเพิ่มหัวใจให้เราได้ ไปไม่ถึงเลยวะดาบผมสั้นเกินนะ อันนี้ผมเหลือ2หัวใจแล้วครับ ไม่รู้โดนใครฟันไปผมยังไม่รู้ตัวเลยนะ เหลือ3คนแล้วทีนี้ ว้าเกมนี้มีบล็อกด้วยนะครับ กด F เป็นบล็อกนะ โอ้โหคือผมลืมใช้ไปเลยอ่ะ คือเกมนี้มันแบบมันเร็วมากจริงๆนะครับ มีบล็อกเป็นการกด F นะครับ สามารถบล็อกดาบได้ แล้วก็กดคลิกเป็นการตีธรรมดานะครับ เป็นตีคู่ต่อสู้อย่างนี้ นี่เราก็ต้องฟันกันไปมาอย่างนี้นะครับ คือเกมนี้มันเป็นเกมเร็วแล้วมันคือจะเร็วขึ้นเรื่อยๆไง โห ในที่สุดผมก็ฆ่าได้สักทีนะครับ ได้มา25 coin ถึงจะน้อยไปหน่อยแต่ว่าเกมนี้มันค่อนข้างที่จะมันมากเลยครับ และถ้าชนะเราก็จะได้100 coin เนาะ โอเค แล้วขอพักระบบ playgame ไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ผมขอมารีวิวในส่วนของ power หรืออะไรต่างๆ ให้เรียบร้อยก่อนนะ คือมันเป็นเกมที่เร็วมากนะครับ คือเข้ามาแป๊บเดียวมันก็ไปอีกทีแล้วนะ ต่อไปนะครับเป็น Golden Heart นะครับ ไอ้นี่คือ skill นี้นะครับ พอเราฆ่าคนไปเรื่อยๆเนี่ย เราก็จะได้หัวใจเพิ่มนะครับ ต่อ 1 คนนะ สมมติเราฆ่า 1 คนแล้วก็จะได้เพิ่มมา 1 หัวใจ แล้วมันก็จะไปตันอยู่ตรงที่ 6 หัวใจนี่นะครับ เป็น skill ปั๊มเลือดนี่เองนะ ส่วนตอนนี้ที่คนเขานิยมใช้กันเนี่ยจะเป็น Dragon Blade นะครับคือผมเห็นทุกคนเขาใช้กันหมดเลยนะ skill นี้นะครับทุกครั้งที่เราตีคู่ต่อสู้เนี่ยมันจะได้เป็นคูณ2 combo นะครับซึ่ง combo มันจะบวกตรงนี้ใช่ไหมทุกครั้งที่เราตีเนี่ยโดยปกติจะเพิ่มเป็น1 combo 2 combo หรือ3 combo แต่ถ้าเราใช้อันนี้ปุ๊บเนี่ยคือจะเพิ่มทีละ2นะครับคือตี2ทีจะได้4 combo นี่เองนะคือประเด็นยิ่งเราเล่น combo เยอะมากขึ้นเท่าไหร่เนี่ยตัวเราจะยิ่งฟันเร็วขึ้นมากเท่านั้นเหมือนที่ท่านผู้ชมเห็นไปตอนผมเล่นให้ดูเห็นใช่ไหมครับยิ่งเราฟันเร็วปุ๊บเนี่ยคือหน้าจอเราจะแบบโหหันแทบไม่ทันนะแล้วคู่ต่อสู้ก็จะแทบไม่ทันด้วยเหมือนกันนะครับนี่คือข้อดีของ skill นี้นะถ้าแถมเป็น skill เดียวที่มีการอัปเกรดเนี่ยถึง3อัปเกรดเลยด้วยกันนะครับถือว่าเป็น skill ที่แม่งโกงกว่าชาวบ้านมาก แต่อย่าลืมนะครับ skill นี้มันไม่ใช่ skill passive แล้วนะ นี่ เนี่ยโหมันเร็วจริงเร็วเกินไปด้วยซ้ำนะผมว่าเร็วจนปวดหัว คือถ้าคนจะเล่น skill นี้มันต้อง เอ้ยบอกไม่ทันเนี่ย มันจะเป็นอย่างนี้นะครับมาดูเขาตีกันไปก่อน นั่นไงเผลอไม่ได้เลยนะครับ map นี้เผลอปุ๊บคือเป็นตายอย่างเดียวและนอกจาก map นี้นะครับที่ยังจะมีการฟันกันแบบโอ้โหรวดเร็วจนตามแทบไม่ทันแล้วเนี่ยยังมีระบบของ skin ดาบด้วยนะท่านผู้ชมน่าจะเห็น skin ดาบผมนะครับซึ่งผมก็ได้ใช้คำสั่งพระเจ้าปลดล็อก skin ดาบมาค่อนข้างจะเยอะอยู่นะนี่คือ weapon นะครับ แล้ว map นี้นะครับจะมีเรียกว่าเป็นระดับของดาบเนาะจะมี common ก็คือแบบพวกดาบกะโหลกกะลาอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ดาบ rare นะครับดาบ rare นี่ก็จะสวยขึ้นมาแล้วที่สวยที่สุดก็คือ legendary นั่นเองนะครับท่านผู้ชมคือผมสามารถใช้ได้ทุก skill ดาบเลยไอ้ skin ดาบเลยนะตอนนี้ใช้ได้ทุก skin เลย ผมชอบสีม่วงนะผมขอใช้สีม่วงนะครับนี่โอ้โหมันมีความเท่อะแปะอยู่ด้านหลังนะนอกจากดาบแล้วยังมีผ้าด้วยนะครับเป็นผ้าอยู่ด้านหลังผ้าคาดสีดำก็จะดูแบบดำๆเป็น legendary ที่สุดในตอนนี้นะครับก็จะเป็น ผ้าแบบขาดๆลุยๆนะครับแต่สีแดงอะประเด็นคือสีแดงแล้วเท่ขึ้นมาทันทีแบบนี้ก็มีระบบ quest ด้วยนะครับแต่ก็ยังที่บอกไปนะว่ามันเป็น map ที่กำลัง test แบบเป็น map ที่ยังไม่ได้เปิดให้เล่นแบบโดยทั่วไปนะครับก็คือ map ที่ยังทำไม่เสร็จนี่เป็น map ที่เขากำลังลองทำกันอยู่นะ quest มันก็อาจจะยังไม่มีนะครับแล้วก็ปุ่ม AFK อันนี้ไม่มีอะไรมากเดี๋ยวเราจะมาลองสุ่มของให้ท่านผู้ชมดูกันนะครับว่าในกล่องพวกนี้ถ้าเราลองสุ่มไปเนี่ยเราจะเจออะไรบ้างนะอันนี้น่าจะเป็นสุ่ม cap นะครับเป็นพวกสุ่มผ้า โอ้โอกาสเกลือโคตรเยอะ อันนี้ก็ไม่ต้องไปซีเรียสมากนะครับมันอาจจะยังไม่สมบูรณ์ดีนะครับมันก็เลยอาจจะเกลืออย่างนี้นะครับเพราะ map ยังเป็นระบบ test อยู่เนาะเป็นแบบ test แล้วก็แบบดาบนี่ก็พอมีอะไรอยู่บ้างนะครับ โอเค แต่ถึงผมสุ่มไปก็ไม่ค่อยจะมีค่าอะไรเพราะว่าคือผมเป็นพระเจ้าไงตอนเนี้ย คือมีทุกดาบเลยตอนเนี้ยครับมีดาบคู่ด้วยนะแบบนี้ดาบคู่จะเป็นแบบถือคู่ๆอย่างนี้นะครับมีเคียวด้วยนะ แม่งแบบนี้ไม่มีเคียวด้วยดูดิแต่ผมขอใช้เป็นดาบม่วงนะครับชอบดาบม่วงเท่ดีนะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นส่วนของโหมดนะครับ มีโหมด AFK ซึ่ง coming soon คือยังไม่มา แล้วก็ 1v1 ก็ coming soon เหมือนกันนะครับ คือถ้าท่านผู้ชมอยากเล่น map เนี้ยคือเร็วๆนี้มาแน่นอนนะ coming soon อยู่ แล้วก็เป็น training นี่ทุกคนสามารถฝึกได้ตรงนี้เลยนะครับ เหมือนตอนที่ต้นคลิปผมก็เคยให้ดูตรง training ไปแล้วนะ นั่นแหละคือตอนต้นคลิปกับ training อันนี้อันเดียวกันนะครับ ซึ่งโหมดนี้นะครับจะเป็นโหมดที่ให้คนที่เข้ามาเนี่ยลองฝึกฝีมือกับบอทนี้นะครับ ซึ่งเห็นบอทหน้าตาโง่ๆอย่างนี้นะ มันสามารถขยับได้นะครับ ด้วยการกดขวาล่างนะหรือกด Alternate ตรงคีย์บอร์ดนะครับนี่เห็นไหม มันสามารถขยับได้นะจะเห็นเป็น dummy ลองเสื้อแบบนี้นะครับ สามารถฝึกแบบมือได้อย่างดีนะครับ โอ้แต่มันโหดไม่ใช่เล่นนะ เห็นอย่างนี้นะมันโหดมาก เนี่ยครับ คือแบบยิ่ง combo ไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะยิ่งเร็วขึ้นเรื่อยๆนะครับ นานเห็นไหม <laughs> นี่โดนบอทฆ่าเนี่ยโอเคนะครับ เดี๋ยวเราลองมารีวิวสกิลแบบคร่าวๆบ้างดีกว่านะครับ เพื่อไม่ให้คลิปมันสั้นเกินไปนะครับ สกิลแรกนะครับเป็นสกิล super speed นะถ้าจะไม่ผิดใช่ไหมใช่นะครับ สกิลนี้เป็นสกิลเพิ่มความเร็วในการวิ่งนะครับ ซึ่งการอัพเนี่ยก็จะมีการอัพแบบ 2 ขั้นด้วยกันนะครับ สกิลพอเราอัพปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ เรามาอ่านกันได้นะ เพราะว่ารายละเอียดเนี่ยผมรีวิวต้องรีวิวอีกเยอะเลยนะ อาจจะไม่ได้อ่านได้ครบอะไรอย่างนี้นะ สกิล freeze นะครับก็ตรงตัวเลยนะครับ เป็นสกิลแช่แข็งพอเรากด Q ปุ๊บเนี่ยตัวเราจะมีออร่าสีฟ้าแล้วก็หิมะขึ้นมานะครับพอเราตีไปปุ๊บเนี่ยคู่แข่งจะอยู่ในสถานะที่ไม่สามารถขยับตัวได้นี่นะครับท่านผู้ชมก็คือให้เราตีฟรีได้อีกครั้งหนึ่งว่างั้นเถอะ แล้วก็สกิล passive นะครับเป็นสกิล เลื่อนเองนะครับท่านผู้ชม ทุกครั้งที่เราตีเนี่ยเราจะมีโอกาสได้หัวใจเพิ่มนะครับ มาดูกันดีกว่าว่าผมจะได้หัวใจเพิ่มหรือเปล่าเฮ้ย ทุกครั้งที่เราตีเนี่ยเรามีโอกาสได้หัวใจเพิ่ม แต่ถ้าเราได้3หัวใจแล้วเนี่ยเราจะไม่ได้เป็น4หัวใจนะครับ คือถ้าเราเหลือ1หัวใจหรือ2หัวใจเนี่ยเราอาจจะได้หัวใจเพิ่มเป็น3หัวใจอะไรอย่างนี้นะ สกิลนี้จะทำงานอย่างนี้นะครับ ต่อไป Golden Heart นะครับ Golden Heart Golden Heart ดิ สกิลนี้เป็นสกิลหัวใจทองนะครับ เป็นแบบ passive เหมือนเดิม ไม่จำเป็นต้องใช้นะครับ จะมีออร่าสีทอง อย่างกับเรานี่เป็นตัวทองเลยนะครับอย่างนี้ สกิลนี้นะครับทุกครั้งที่เราฆ่านะครับ เราจะได้หัวใจเพิ่มมา1หัวใจนี่นะครับท่านผู้ชม ได้เพิ่มนี่คือเห็นไหมมันจะได้เพิ่มแบบได้เพิ่มจริงๆ ไม่เหมือนสกิลที่แล้วนะครับ นี่คือจะได้เพิ่มมาอีก1หัวใจนะครับ ก็จะเป็น4หัวใจแล้วนะครับ เราจะมาดูกันว่ามันจะตันที่เท่าไหร่นะ5หัวใจ โอเค ตันที่6หัวใจนี่นะครับท่านผู้ชม ค่าอีกตันที่6หัวใจจริงไหมจริงนะครับ ตันที่6หัวใจนะ ซึ่งก็เป็นสกิล passive เช่นเคยนะครับ เป็นสกิลที่ผมบอกว่าถ้าคนเล่นเป็นเนี่ยรับรองโกงแน่นอนสกิลนี้ แต่สำหรับผมแล้วมันไม่โกงแน่นอนนะครับ เพราะว่าผมเล่นไม่เป็น คือเล่นดีสุดก็สกิล Freeze แต่ตอนนี้สกิลต่อไป Dragon Blade นะครับ จะเป็นสกิลเนี่ยทุกครั้งที่เราตีเราจะได้ combo เพิ่มทั้งหมดมา2 combo นี่นะครับ2หรือ3วะ เหมือน ประมาณ2ประมาณ3นั่นแหละนะครับ ถึงตีครั้งแรกมันจะขึ้น combo 5ก็เถอะนะ แต่ก็ประมาณ2นั่นแหละครับ เกมนี้เนี่ยยิ่งเราตี combo เยอะมากขึ้นเท่าไหร่ เราจะยิ่งตีเร็วขึ้นเท่านั้นนะครับ เราลองดูกัน ตีเร็วขึ้นจริงไหม เห็นไหมครับ9 combo แล้วเร็วขึ้นไหมมันเหมือนตัวเขากับตัวเราเนี่ยติดกันขึ้นเรื่อยๆนะครับ เนี่ยดูโอ้เร็วขึ้นมากนะครับ23 combo ล่อเข้าไปแล้วหูย จากจุดนู้นนะผมเด้งมาจุดนี้ได้ไงก็ไม่รู้นะครับโคตรไกล ใช้บ้าง เห็นไหมครับพอใช้สกิลนี้เนี่ยมันจะดูเร็วขึ้นนะนี่แค่15นะมันอย่างกับประมาณแบบ20 combo ของตอนไม่ใช้สกิลอะก็สำหรับ map Dash Blade เนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่า map นี้เป็น map ที่เป็น map test นะครับซึ่งก็ยังไม่สมบูรณ์ดีนะครับก็ยังไม่แน่ใจว่าทางผู้พัฒนาเนี่ยจะปล่อยออกมาให้เราเล่นแบบตัวเต็มตอนไหนนะครับเพราะเห็นแค่นี้เนี่ยก็ดูแบบโคตรมันแล้วนะครับก็ทาง map เนี่ยก็จะมี Discord เหมือนที่ผมบอกไปประมาณกลางๆคลิปนะครับจะมี Discord กับกลุ่มเนี่ยท่านผู้ชมอย่าลืมไปเข้ากันนะผมจะทิ้งลิงก์ Discord กับกลุ่มเขาไว้นะครับสำหรับใครที่อยากลอง test เนี่ยก็สามารถเข้าไปใน Discord เขาลองถามเขาดูได้นะ ซึ่งสำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับสำหรับใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยสำหรับวันนี้ผมลาเพียงเท่านี้แล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย